สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อจิ๋วนะคะ สุจิตาคำไตค่ะ เป็นเซลล์ขายสายไฟยี่ห้อ S.Super Cable ค่ะ มาตรฐานสากลทองแดงเต็ม PVC ใหม่ Mark Made ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาตามติดชีวิตเซลล์นะคะ เรามาดูกันว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเซลล์ทำอะไรกันบ้างนะคะอ่ะแผนของเช้าวันนี้นะคะของจิ๋วก็คือมีนัดลูกค้าอยู่ 2 เจ้าค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วนะคะ เรามีไปส่งของล็อตใหญ่ต่อที่ชลบุรีค่ะ โอเค ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวสายเนอะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลูกค้าเจ้าแรกของเราวันนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปเก็บภาพด้านในได้นะคะ เสร็จลูกค้าไปหนึ่งเจ้าแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชลบุรีกันค่ะ ไปส่งของล็อตใหญ่กันเนาะ มาดูว่าเราจะถึงชลบุรีกี่โมง จะง่วงหรือเปล่านะคะ แล้วเจอกันที่ชลบุรีนะคะ ชา ถึงชลบุรีแล้วค่ะ โอเคค่ะ คือเนื่องจากว่าวันนี้นะคะเราต้องเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ต้องทำเวลาค่ะ ก็เลยต้องแวะมาหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรรองท้องกันนะคะ ทานอะไรกันดีนะ ชิวน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ ไอศครีม อยากกินไอศครีมมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูรองท้องของเราวันนี้นะคะ โอเค เราเดินทางกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้จะส่งของสายไฟ S Super ใกล้จะถึงไซต์งานแล้วนะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๋วจะเข้าไปที่ไซต์งาน ก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาสามารถให้เราบันทึกในไซต์งานได้หรือเปล่าแล้วคะจิ๋วจะเก็บภาพการลงสินค้าลงสายไฟของสายไฟ S Super ว่าทางเราลงของยังไงนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ฮัลโหล ทุกคนคะ ตอนนี้จิ๋วกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการทำงานของเซลล์ในวันนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ทั้งเหนื่อยและสนุกมากนะคะ ที่ได้เข้าไซต์งานแล้วก็ได้ไปพบลูกค้านะคะ ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายไฟให้กับลูกค้า ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ